อย่าเอา
อัดต่อด้วย
แล้วเมื่อไหร่เจอกามิกาเซ่อะ
มันยังไม่ได้หาเลยน่ะ
หาดิ
หาไม่เจอไม่ไหน
ให้ปุ๊กสอน นี่ไงออกไปหน้าแรกอะ
ทำไมไม่ร้องรอแล้วได้อะไร
กำลังมา
โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮัลโหลก้อยเหรอ
นี่คืออะไรอะ
เหรอ
ตอนนี้เราอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็อยู่
หอม
เหงามากเลย
ไหนวะก็อยู่ชิคาโก
สุกปะ
มาเป็นเพื่อนหน่อยดิ
หอมสุกปะหอมสุกปะ
เร็วๆนะ
รู้ได้ไงอะ ถ้าเรากินเราไม่สุกไรเถอะนะ
หาไม่เจอแฮะ
อร่อยเหรอ
โปรโมทไหม
เอาเดี๋ยว พิมพ์ชื่อเพลงดิ
เพลงเลย ไปบางแก้วกันไหม
ได้ อยู่ที่เพลงมากกว่า
แล้วฉันจะช่วยอะไร
ไม่ใช่อิจฉา
จะช่วยยังไงหรือเธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอเธอเลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจำเป็นเมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา
เออนิวจิ๋วระบบ Karaoke มันจะไม่ปกติ
เธอจะไม่รู้
อ้าวจมน้ำเลย
ฉัน ช่วยเธอยังไง อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขา
ผิดด้าน
ก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน
อยากเพลงอะไรเนี่ยอยากเพลงอะไร
ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 no
ได้ฟัง
บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดเบอร์
โอ๊ย ไม่เอานะเกรงใจ
เห็นฉันว่ามีตัวตนเมื่อไม่มีคนข้างกา
ไม่เอา อันนี้
ย
สอนฟัง
เห็นฉันเป็นตัวอะไรที่มีให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดพร่ำบรรยายความคิดที่เธอมีต่อเขา
ยามจะดี
เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน
คอยที่ไม่ดี
อยู่ฟังทำไม
เฮ้ยจะรอดปะ
เขาพาแฟนใหม่มาด้วยอ่ะ มันทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ อึดอัดมากเลยอะก้อย ดูเขารักกันมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่รู้
Next station.
อย่าเอาไป